เผยภาพอดีตคู่จิ้น คัมแบ็กกลับมาร่วมเฟรมอีกครั้งในรอบหลายปี ถือเป็นคู่จิ้นคู่แรกๆ ของยุค เก้าสิบ เลยก็ว่าได้สำหรับนุ๊ก สุทธิดาและเต๋า สมชาย เข็มกลัด ที่ฝ่ายหญิงเคยเล่น เอ็ม วี เพลงของฝ่ายชาย เพลงบอดี้การ์ดนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่กลายเป็นคู่ขวัญในยุคนั้นเลยค่ะ เล่นละครและภาพยนตร์ร่วมกันหลายเรื่อง เช่น ภาพยนตร์เรื่องโลกทั้งใบให้นายคนเดียว แตกสี่รักโลภโกรธเลว ละครเรื่องเกาะสวาทหาดสวรรค์ ละครเรื่องลูกผู้ชายเหยียบฝันเป็นต้น ปัจจุบันทั้งคู่ คุณแม่ลูกสามและคุณพ่อลูกสอง ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้ง และกำลังจะมีคอนเสิร์ตร่วมกันในเร็วๆนี้ แฟนๆที่คิดถึงทั้งคู่ ก็อย่าลืมติดตามไปชมด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมีภาพน่ารักๆของคู่ขวัญคู่นี้มาฝากกันค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ